จ๋าบอกว่าสามีชอบจ้าวันนี้ทำน้ำยากะทิแต่ใส่ปลาร้าจ้าอ๋อ
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ต้มแซ่บสะใบนางหมูจ้าพี่น้องแล้วก็สิมีก้อยขมสะใบนางหมูเนาะจ้าพี่น้องเนาะ
บ้านเราเนาะถ้าจะให้มันเข้มข้นนัวนะคะ ถึงจะเป็นกะทิก็จริงนะคะที่บ้านอะต้มกะทิแต่เขาก็
อันมื้อวานนี่ไปเก็บผักอันนี้มาจ้าพี่น้อง
เขาก็ใส่
อันบ่แม่นบ่แม่นว่า
ใส่ปลาร้าเหมือนกันที่บ้านนะคะ
ไปพ้อในป่าเด้
เป็นเหมือนกัน
ผักกระเทียมป่าจ้าแต่ว่ามันหั้งบ่ได้อยู่ในป่าเนาะจ้ามันไปอยู่ข้างๆบ้านเขาเจ้าสงสัยคน
จะเป็นกะทิแต่ก็มีปลาร้านะคะเพราะว่ามันจะได้
นั่นเขาเจ้าเอามาปลูกไว้ก็บ่รู้จักเนาะจ้าเพิ่นมี เพิ่นมีกระเทียมป่าเต็มข้างๆคิงหัวเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง สิว่าลักก็บ่แม่นว่าลักเด้อพี่น้องเด้อสามีบอกว่าเจ้าบ่ได้ลักเพราะว่ามันอยู่นอกหัวเขาเจ้าแต่ว่าในหัวเขาเจ้าเต็มเลยพี่น้อง
แกบอกว่าแฟนแก้วไม่กินตีนไก่ไม่กินปลาร้าค่ะ ใช่ค่ะคุณแก้วถูกต้อง อันนี้เขาไม่ใส่ปลาร้านะคะใส่ตีนไก่เครื่องใน
เต็มเลยอ่อนซ้อนสงสัยเขาเจ้าสิเอาปลูก งามงามต้นอวบๆจ้ะพี่น้องน้องพามาเบิ่ง
มันหรือว่าพวกของทอดๆอะไรเงี้ยค่ะมันจะ
ต้มสะใบนางหมูต้มแซ่บสะใบนางหมูก้อยก้อยสะใบนางหมูขมๆเนาะพี่น้องเนาะ
กินง่ายค่ะกินอย่างอื่นก็กินได้ข้าวเหนียวทอดปลาทูอย่างเงี้ยค่ะมันกินได้
แล้วก็มีผักจ้ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียว
วันนี้ก็เลยเรื่องอาหารการกินก็คือ
จ้ะ
ก็สบาย
เดี๋ยวก็สิลงคลิป
ไปนะคะ
อีกคลิปหนึ่งอยู่จ้ะเพราะว่าไปตรวจตาเบิ่งผักเบิ่งหญ้า ว่ามันเป็นจังใดบ่เนาะจ้ะกะ
เจ๊บอกไอ้คนเอ่อแม่ยายจ๋าบอกว่าไม่มีคนกิน
เพราะว่ามื้อคืนบ่ได้เอาต้นไม้ต้นไหลเข้าในบ้านเพราะว่าสามีว่ามันร้อนก็เลยบ่เอาเข้าไปในบ้านจ้ะ
ตีนไก่จ้า ยิ่งใส่แต่
อัน
หัวจะชอบชอบเหมือนกันไม่ต้องมี
แต่ว่ามื้อเช้าออกไปข้างนอกแล้วมันเป็นน้ำแข็ง
ถ้าใส่ตีนไก่นะจะไม่ค่อยชอบกิน
จ้ะพี่น้อง มา
ว่ามัน
พี่น้องบ่เว้าหลาย
เสียเวลาแทะ
เทิงฟังคลิปคุณฟังอัน
เราอยากกินขนมจีนแต่เรามัวไปนั่งแทะตีนไก่
ไลฟ์สดคุณโอไปนำเพราะว่า บ่มีเวลาไปนั่งเบิ่งเพิ่น <laughs> ก็เลย
ยังไงดีคะกระต่ายน้อย
ฟังเอา มาเด้อพี่น้องกินข้าวซิมอันนี้ก่อน
เจ้โหลดมาหรือยังคะเจ้ได้ทำได้หรือยัง
อืม
แอปเนี้ยมันเหมาะกับเจ้เลยนะ แอปเนี้ยมันมันเหมาะกับเจ้พาเพลินมากเลยนะ
สะแหน่ปลูกเองจ้ะพี่น้อง
จ๋าบอกมามายินดีต้อนรับทุกคนจ้านะคะทุกคนยายจ๋า
สิหยาบเนี่ยจังหน่อยจ้ะเพราะว่า ต้มบ่ทันได้เปื่อยเด้หิวข้าวแห้ง
ประตูต้อนรับทุกคนนะคะมากิน เอ่อขนมจีนนะคะกะทิ
หิวข้าวจ้ะพี่น้องก็เลยต้มบ่ทันได้เปื่อย
ใส่ปลาร้าที่บ้านยายจ๋านะคะ
คำโอเลย
นัวนะคะ คิวบอกว่ากะทิกับปลาร้าเข้ากันเหรอครับ เข้ากันค่ะ
เมื่อวานมาซิมเบิ่ง
กับปลาร้ามันก็จะเพิ่มความนัวนะคะถ้าแบบ
แซ่บหลาย
ถ้าใส่กะทิแล้วมันไม่เข้มข้นนะเนาะ เราไม่แน่ใจว่าที่เป็นที่อื่นก็ใส่กะปิหรือใส่อะไร
บอกตรงๆจ้ะพี่น้อง
แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่บ้านเราก็จะใส่ปลาร้า
ตัวแรก
ได้เพิ่มความ
ตัวแรกที่ได้กินกระเทียมป่าชนิดนี้
ก็เอ่อ เจ๊บอกว่าเหม็นปลาร้าอีเหม็นปลาร้าแต่ว่าขอเป็นตอนๆนะคะเจ๊ เจ๊เหม็นปลาร้าแต่ขอขอตัวขอกิน ตอนๆ เจ๊บอกว่าคิวเอ่อ คิ้วร้อนร้อนก็อย่าลืมว่ายน้ำนะคะ ถ้าร้อนก็ว่ายน้ำนะคะ คิวนะคะ สาวอุบลนิวซีแลนด์สวัสดีจ้าเอ่ออุบล
นี่เฟสสลัดจ้ะพี่น้อง
แวะมาคุยด้วยจ้ากินข้าวกันหรือยังคะสวัสดีค่ะพี่โบนนะคะ คนก็สวัสดีทักทายทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ถามว่าทานข้าวกันหรือยังคะทุกคนนะคะ
อืมหยาบ หยาบแน่จักหน่อยพี่น้อง
มากเลยนะคะคุณโบนที่เข้ามาให้
หยาบจักหน่อยก็กลืนลงโกโลดอัน
จะเริ่มไลฟ์
ผักอันนี้พี่น้อง
ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะคะยัง
บ่ได้ไปเก็บเด้อจากผักเฟสสลัดนี่
ยังไงก็ฝาก
ซื้อเอาจ้ะพี่น้องเพราะว่าทางนั่งบ่มีแหมมันก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นเพราะหยังคือจังบ่มีอาจจะเป็นเพราะว่า
กราบ น้ำสามครั้งครับพี่เจ้
สงสัยมันเป็นป่าหญ้าตลอดจ้ะพี่น้อง
ไม่ชอบอาบน้ำเหรอคะหรือยังไงเอ่ยกราบน้ำสามครั้งครับพี่เจ้
เขาเจ้า เขาเจ้าปลูกหญ้าแล้วเขาเจ้าก็ตัด ตัดแล้วเขาเจ้าก็
อ๋อว่ายน้ำอ๋อโอเคว่ายน้ำ
ไว้มันใหญ่ไหมแล้วก็เขาเจ้าตัดตัดแล้วเขาเจ้าก็สิเปลี่ยนแม่จ้ะเปลี่ยน
ไม่ทันเนาะ
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วก็สิหว่านหญ้าใหม่จังซี่นะจ้ะมันก็เลยบ่มีผักนางคิดว่านะจ้ะแต่ว่านางบ่บ่
บอกว่าเจ๊จ๋า เจ๊พาเพลิน
บ่แน่ใจเนาะจ้ะ ตอนนั้นหาอีหลีจ้ะหานางเห็นพี่วีนางเห็น
แล้วโอ้ยขอบคุณมากค่ะเจ๊ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่อัน
จ๋าบอกว่า
อิหยังก็ยายตาหึผู้ใดก็เพิ่นเก็บนางก็อ่อนซ้อนเพิ่นอยู่เพิ่นได้เก็บผัก
จ้าแซ่บ ใช่ยายจ๋าคุณคิ้วคุณจ๋าบอกว่า
นางบ่มีจ้ะ อันนี้นางก้อยใส่ใบมะกรูดพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง
กะทิกับปลาร้าเข้ากันค่ะแซ่บๆนะคะ
เด้อจ้ะ
ชีวิตเอ่อบอกว่ายิ้มที่สวัสดีครับนะคะ
แบบอยู่
สาวอุบล เอ่อบอกว่าสาวอุบลสวัสดีเจ้พาเพลินค่ะนะคะ เจ้พาเพลินบอกเจ็ดล้าน
ดอกมันจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะเจ็ดล้านดวงใจสวัสดีนะคะเจ้บอกว่าสวัสดี ทุกคนนะคะเจ็ดล้านดวงใจสวัสดีเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจ๊จ๋าบอกว่าเอ่อแต่ไม่ใส่ เยอะเกินไปสามีกินด้วยนะคะปลาร้าเนาะจริงใส่ปลาร้าก็
หยาบ หยาบจักหน่อยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามัน
ถ้าเป็นเราเองเราก็ใส่แบบให้มัน
หอยต้มเนาะ
เข้มข้นสำหรับเราแต่ถ้าฝรั่งหรือว่า
จะก็แซ่บ
คนที่เขาไม่ชอบทานปลาร้าเยอะเราก็ใส่ให้พอ ให้มันเพิ่มรสชาติอีกนิดนึงนะคะ มันนัวๆนิดนึงเนาะ สวิตเอ่อบอกว่าสาวอุบลสวัสดีครับนะคะเจ๊บอกว่าเอ่อขอตัวตัวเจ๊อีกค่ะ
ผักกาดแก้วก็มี
ใช่นะเห็นไหมบอกแล้ว ถ้าถ้าเป็นน้ำน้ำมันจะเหม็นนะคะเจ๊แต่ถ้าเป็นตอนตอนตัวตัวปลาร้ามันจะไม่เหม็นนะคะ จะอร่อยนะคะ ฉีกออกมาแล้วติดมือนะคะแล้วก็จะมีเหม็นนะคะแต่ดมตลอดล้างออกยากนิดปลาร้าอร่อย แกบอกว่าฝากคุณโอไว้ในอ้อมกอด อ้อมใจด้วยนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะคุณแก้ว ฝากโอไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ณตรงนี้หรือว่าสายดำทุกท่านนะคะ แอบเอ่อแอบอ่านแล้วให้กำลังใจอยู่ เจบอกว่าพี่สุวิทย์สวัสดีค่ะนะคะ เอ่อ อ๋อใช่ค่ะพี่หนูก็ว่าอยู่หนูก็ว่าอยู่นะคะพี่พี่วิไลใช่ไหมคะสาวอุบลนิวซีแลนด์ใช่ใช่ สาวอุบลนิวซีแลนด์นะคะก็คือพี่วิไลเนาะวันนี้ก็ว่าอยู่ว่าจะว่าจะถามอยู่เมื่อกี้ค่ะ
ว่าสิคั้นส้มบ่คั้นดอกจ้าไว้ถ้ากิน
ขออภัยด้วยนะคะเนาะบางครั้งก็
ได้หน่อย
จำกันไม่ได้ เอ่อน้องคิวบอกว่าพี่สุวิทย์สวัสดีครับนะคะเจบอกว่าไม่รับมุกเลยพี่โอใช่ พอดีรับมุกไม่ทันนะคะขออภัยด้วยนะคะ
ผักสะเนี่ย
โอ้เจเจบอกว่าเอ่อพิมพ์จอดไปแล้วเจไปนอนรอนะ
ปลูกได้เฮ็ดกันน่ะ เอาไปปลูกอีกก่อนเนาะ
ตามสบายค่ะเจ ตื่นเช้าเนาะเมื่อคืนก็จะนอนดึกด้วย
อืมอืม อืม
ตามสบายนะคะแต่ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ คิวบอกว่าเอ่อ ยิ้มมองบนแล้วก็หัวเราะมุกแป๊กนะคะ
เดี๋ยวไปเสียบอีกเนาะ
ไม่แป๊กไม่แป๊กค่ะ ไม่แป๊กค่ะคุณกิฟไม่แป๊กไม่แป๊ก พี่อะไรบอกว่าสาวอุบลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารอบวงเลยนะคะนะคะสวัสดีพี่วิไล
มันขึ้นว่าสิเอาต้มไว้แล้วจ้ะพี่น้อง
เอ่อบอกว่าสาวอุบลสวัสดีค่ะ
แต่ว่า ขอโทษหลายเด้อพี่น้องเด้อค่ำๆมาสิ
สาวอุบลก็เอ่อสาวอุบลนิวซีแลนด์พี่วิไลนะคะ
สิบ่ค่อยได้ไปเยี่ยมหมู่ เพราะว่า นั่งนอนตะเวนจ้ะพี่น้อง
อ๋อฟังฟังอยู่เด้อจ้า
หกโมงนี่คือกินข้าวอิ่มแล้วนี่
ตามสบายค่ะคุณยาวทานข้าวให้อร่อยนะคะ
ก็
เจ๊พิมพ์ขอพักนะคะได้ค่ะคุณกิฟต์ขอบคุณมากนะคะคุณกิฟต์ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ
ไปนอนเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็หลับเลยจ้ะพี่น้อง นั่งหลับบ่เกินทุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง
เข้าใจกันเนาะเผื่อจะติดธุระที่อื่นก็ตามสบายนะคะไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงโอลิจะเข้าไปทักทายย้อนหลังให้นะคะ พี่จ๋าบอกว่านัวจ้าแซ่บถึงใจ ตัวเองส่งจุ๊บมาด้วยนะคะใช่ปลาร้าใช่ไหมคะยายจ๋า ปลาร้าใส่ขนมจีน น้ำยาใช่ไหมน้ำยาขนมจีนใช่ไหมอร่อย เจบอกว่าใช่ค่ะเป็นตัวตัวมันหอมมากใช่ เวลาฉีกเป็นตัวตัวมันจะแบบ ฟินใช่ไหมคะเจ ปลาร้าเป็นตอนๆเนาะเห็นบางคนเขาเอาใส่แบบกระเทียมพริกอย่างเงี้ยค่ะ นะ ปลาร้า แซ่บๆมาแล้วก็เห็นไหมแค่พูดนี่ก็ นึกถึงรสชาติเลยซีดๆเลย
อ๋อเผ็ดเด้อพี่น้อง พริกป่นนั่งเผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องพริกป่น
เจบอกว่า
สีเพิ่นแนวนี้ซื้อได้ทั้งเผ็ด
นางแมวสวยจังพี่โอนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะเออยายจ๋านะคะยายจ๋าว่านางแมวสวยค่ะพี่โอใช่ค่ะยายจ๋า
อืม
ต้องหาแอปช่วยนะคะสวยด้วยร้อยแอปนะคะ
อืม
เจบอกว่าไม่ไปไม่ไป
น้ำ
เจบอกว่าขอบคุณขอบคุณค่ะนะคะ เจจะ พิมพ์เจ๊บอกว่าเจ๊จะพิมพ์ เจ๊ อ๋อเจ๊สวัสดีคุณพิมพ์ใช่ไหมคะ bye bye เจ๊พิมพ์ใช่ไหมคะ เจ๊จ๋าว่าสาวอุบลดีค่ะนะคะ เจ๊พาเพลินพี่วิไลเจ๊กราบกราบงามๆนะคะ แก้วบอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงโอ้สู้ๆโอ้ยแก้ว ความรู้สึกมันเหมือนเรานั่งนานมากเลยอะ เนาะ ชั่วโมงนี้ก็แบบ มากมากเลย ขอบคุณมากนะคะเจ็ดล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะเป็นกำลังใจให้กันยามบ่ายเนาะ
ข้างนอกแดดดีด้วยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ แต่ก็ต่อข่าวว่าฝนสิตกค่ะ
ก็ จะยังไงแต่ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนกันนะคะ
มาเด้อจ้ะเด้อ
ที่เรากำลังเจอ ปัญหาหรือว่าเจอเหตุการณ์อยู่ตอนนี้ก็ขอให้เรามีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ ผ่านพ้น วิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแต่เราคนเดียวนะคะเขาก็เป็นกันกันเยอะ เราบอกว่าเราทำไมต้องอยู่บ้านทำไมต้องนู่นทำไมต้องนี่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็ เอ่อ เนาะคือมันมันกระทบกันหมดกับทุกคนนะคะตอนนี้เราก็ต้อง ให้ความร่วมมือ เดี๋ยวบอกว่าทำคลิปมีเสียงคุณบัวเข้าแทรกในคลิปด้วย <laughs> โอ้ยนะคะ ปิดได้ไหมคะคุณยาวปิดปิดคลิปตรงนั้นได้ไหมตรงที่มีเสียงอะค่ะ ก็ปิดเสียง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ใช่เสียงเพลง เจ๊จ๋าบอกว่าน้ำยาหม้อใหญ่เผื่อทุกคนจ้า เจ๊จ๋าเอาน้ำยากะทิมาเอ้ยน้ำยาไอ้ขนมจีนมาเรียนเชิญ ทุกท่านแล้วนะคะ เดี๋ยว ลงเวทีก่อนนะคะยายจ๋าเดี๋ยวเข้าไปชิมด้วยนะคะ พี่วิไลบอกว่าอยู่นิวซีแลนด์ สองทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่วิไลขอตัวไป เยี่ยมเพื่อนช่องอื่นก่อนนะคะ เดี๋ยวคุยกันใหม่ได้เลยค่ะ พี่วิไลขอบคุณมากเลยนะคะ ตามสบายเลยค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เพราะว่าเนาะเราก็อยากจะไปให้กำลังใจเพื่อนๆประเทศอื่นค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจโบนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปต้มอีกรอบนึงเลยพี่น้อง มันเว้นหม้อมันแห้งแล้วบ่
เจอกันใหม่นะคะ เจบอกว่าเวลากินอย่าล้างมือนาน เก็บไว้มดมันจะบินติดใช่ค่ะเจปลาร้าใช่ไหมคะเนี่ยปลาร้าลุงโหนดลุงโหนงใช่ไหม
อืม
ตำส้มตำเนาะตำส้มตำที่มันหับๆแต่มะกอกนะคะแต่ปลาร้าที่มันเป็นตัวๆเนาะ
ไปปลูกได้จ้ะพี่น้องอันเนี้ย มันบ่ตามมันแตกงอแตกหยังมา
ฉีกนะคะฉีกปลาร้าออกมา
ปลูกได้
ก็
นี่ได้สามสามกอได้หนึ่ง
มือค่ะเราไปล้างอยู่แต่มันจะไม่ออกหรอก
หนึ่งกว่าสองกว่าสามกว่าได้
ออกยาก ปลาร้าที่มันอร่อยค่ะมันจะล้างออกยาก
พี่น้อง ปลูกได้
มันจะส่งกลิ่น ให้เราแบบต้องทำมืออย่างนี้เรื่อยๆนะคะ เราก็ยังบอกว่าเหม็นเหม็นแต่ก็จะดม ปลาร้า ปลาร้าใช่ กินตำปลาร้าเจ๊บอกว่าเจ๊ไม่ใช่เจ๊บอกว่าเจ๊ไม่ไปเจ๊จะอยู่พี่พิงอ๋อโอเคโอเคขอบคุณค่ะเจ๊โอ้ย ขอบคุณมากๆเลยค่ะเจ๊ให้กำลังใจเนาะ อ๋อเจ๊บอกว่าเจ๊พิมพ์สวัสดีค่ะเจอกันเอ่อรอบวง นะคะนะคะเดี๋ยวเราก็เจอกันอีกนะคะ เจ๊เอาปลาร้าสิคะ เจ๊บอกโอวาดภาพได้ชัดเจนมากเจ๊ไม่รู้ว่า เรียกพี่นี่เราจะเท่ากันไหมคะหรือยังไงเอ่ยโอจะสิ้นเอ่อกรกฎานี้ก็อายุสี่สิบสามปีนะคะเจ๊ ก็ เจ๊เพื่อนก็ได้นะคะเรียกโอโอหมายกอดเหมือนเดิมก็ได้นะคะเจ๊ เจ๊บอกอ่านเร็วๆสิอ๋อค่ะโอเคโอเคหัวเราะมาด้วยนะคะให้อ่านเร็วๆเกลี้ยวกล่อมนะคะถ้าเป็นบ้านตัวเองก็จะบอกว่าเกลี้ยวกล่อมนะคะ เกลี้ยวกล่อมเกลี้ยวกล่อม เดี๋ยวบอกว่าอ่า สวัสดีรอบวงอีกครั้งนะคะนะคะ แก้วบอกว่าเรียกเจโอโอ้ยไม่อยากไม่ค่ะคุณแก้วเรียกโอเฉยๆก็ได้ค่ะไม่อยากเป็นเจนะคะ
อืม
พี่นั่นแหละดีแล้วโอ้เจไม่อยากเป็นพี่
ลังอันหยาบแห้งพี่น้อง
อยากเป็นเพื่อนเฉยๆนะคะโอ้
รัวเร็วเรียกเตะโหโก
my god ก็ได้นะคะไม่ต้องโอ้ my god
มาจากพี่น้องมา
โอลิก็อยากจะแบบว่า
แต่ว่าคลิปมันยาวแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นเพื่อนกันมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้เรียกเป็นชื่อกัน เนี่ยค่ะเนี่ยนี่คุณเยาก็เท่ากันเนาะเยาเท่ากันเลยค่ะโอลิเกิดเดือนมกราเดือนกรกฎาคมค่ะเดือนเจ็ดก็ สี่สามเจอเพื่อนเดียวกันแล้ว แก้วหัวเราะมา ไม่เอานะคะไม่เอา เจบอกว่าเมื่อคืนหนุ่มๆหลับฝันดีหรือเปล่าคะ โอ้ใช่ ค่ะโอ้ my god ก็ได้นะคะเจเจตามสบาย โอเคค่ะโอเค คือจะบอกว่าเมื่อก่อนโออ่ะชื่อละออนะคะละออแปลว่าอะไรนะคะเจ้บ้านเจ้อะ ละออนะคะพ่อพ่อตั้งชื่อให้ละออ แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านเจ้เขาจะเรียกว่าสวยใช่ไหมคะชื่อละออ แต่ด้วยความที่ว่าเราอ่ะไปเป็นสาวโรงงานนะคะแล้วชอบทำโอทีมาก คือเขา เขาจะเหมือนให้เราไปต่อกะอย่างเงี้ยค่ะโอจะชอบทำโอทำโอทำโอเขาก็จะถามว่าวันนี้ใครลา
มาจากพี่น้อง
ถ้าลาแล้วมีเด็กโอไหมอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าเราเด็กโอเด็กโอนะคะ
พอแล้ว หยับ
เรา ก็บอกว่า
หยับแต่ว่าแซ่บน้ำมันแซ่บเด้อจ้ะขมอำลำ
เราชื่อออ่ะมันจะเรียก เรียกลำบากนะคะละออละอออะไรเงี้ยมันจะเรียกลำบากดังนั้นเขาเรียกเราว่าโอละกันเป็นโอนะคะโอ
มาจ้ะ คลิปนี้ฝากส่ำนี้ก่อนนะจ้ะพี่น้องเนาะ
ที
คลิปนี้ก็
ทีนะคะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าล่ะจ้ะบ่
ก็คือเลยได้ชื่อนี้มาเลยชื่อ
บ่ขอให้แชร์ดอก
โอที
เอาแค่ซ้ำกดไลค์กดติดตามก็ดีใจไปแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง
จะเปลี่ยนเป็นโดยอัตโนมัตินะคะไม่ได้ชื่อละออแล้วก็
จ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า